มาพบกับคำศัพท์ต่อไปใน SAT Word กันนะคะคำศัพท์คำนี้เป็นคำศัพท์ที่น้องๆที่เตรียมตัวสอบจะพบบ่อยเลยค่ะ ก็คือคำศัพท์คำว่า summon นะคะ summon เนี่ยมีความหมายหลายอย่างเลยนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจาก S U M M O N S U M M O N นะคะ summon คำนี้ค่ะ ในความหมายแรกเนี่ยนะคะ หมายถึงรวบรวมค่ะ เมื่อคำศัพท์คำนี้หมายถึงรวบรวมนั้น ความหมายของมันจะเหมือนกับคำว่า gather assemble รวบรวมค่ะ rally รวมถึงคำว่า muster I summon my courage for the test นะคะ ฉันได้รวบรวมความกล้าหาญของฉันในการสอบค่ะ I rally my courage for the test. I muster my courage for the test นะคะ การรวบรวมเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้คำว่า gather assemble rally muster แปลว่ารวบรวมนะคะ ส่วนคำศัพท์ความหมายที่2เนี่ยนะคะของคำว่า summon summon นอกจากแปลว่ารวบรวมแล้วนะคะ หมายถึงการเรียกมาประชุม การเรียกมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการเรียกเนี่ยนะคะ เป็นการเรียกอย่างเป็นทางการ อย่างเช่น เรียกตัวให้มาขึ้นศาลนะคะ เรียกตัวสมมติเรียกทนายนะคะ ให้มาทำงานปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง คำศัพท์คำนี้เนี่ยนะคะคำว่า summon นั้นจึงมีความหมายในนิยามที่2ค่ะ ว่าเป็น officially call for someone or something เขาเรียกว่า call for someone for officially purpose นะคะเป็นการเรียกค่ะเพื่อให้มาปฏิบัติงานนะคะ เรียกตัวมาขึ้นศาลเรียกตัวมาปฏิบัติงาน ส่วนใหญ่จะใช้เป็นคำศัพท์ทางด้านกฎหมายนะคะ ซึ่งในนิยามที่2เนี่ยนะคะ ก็จะมีความหมายเหมือนในคำว่า call for แล้วก็มีความหมายเหมือนในคำว่า cite นะคะ นี่ก็คือนิยามที่ 2 ของคำว่า summon นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูฮ้วงจะเขียนเป็นภาษาไทยตรงนี้ไว้นะคะแปลว่าเรียกหมายอย่างเป็นทางการ นะคะ เรียกหมายให้มาปฏิบัติงานนะคะ ในความหมายที่ 3 ของคำว่า summon นั้นนะคะ นอกจาก summon มีความหมายว่ารวบรวมแล้ว เรียกหมายแล้วนะคะ summon ยังแปลว่าพร้อมที่จะใช้ประโยชน์นะคะ ในความหมายนิยามภาษาอังกฤษเนี่ย เราให้ความหมายของเขาว่านะคะ make ready for use เนี่ยค่ะ ในนิยามความหมายที่พร้อมใช้ประโยชน์นั้นเนี่ยนะคะ จะมีความหมายเหมือนกับคำศัพท์เท่ๆคำหนึ่งค่ะ คือคำว่า marshal marshal ก็คือการเรียกใช้ประโยชน์ marshal resources นะคะ เป็นการ summon resources นะคะคำศัพท์คำว่า summon เนี่ยนะคะ เจอบ่อยๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ หากเห็นคำว่า summon แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะคะหวังอย่างยิ่งค่ะว่าคำศัพท์พวกนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการเตรียมตัวสอบ SAT ของน้องๆค่ะ